ถ้าพูดถึง West Ham United ในฤดูกาลนี้ คำเดียวที่อธิบายสถานการณ์ได้ดีที่สุดคือคำว่า วิกฤต ทีมที่เคยลุ้นพื้นที่ยุโรป วันนี้ต้องหันมามองตารางคะแนนจากด้านล่าง และทุกเกมที่ลงสนามคือเกมแห่งความอยู่รอด และท่ามกลางแรงกดดันทั้งหมดนี้ ชายคนหนึ่งถูกดึงเข้ามาเพื่อกอบกู้สถานการณ์ เขาคือ Nuno Espirito Santo คำถามคือ ใครคือนักเตะที่นูโน่ต้องการมากที่สุดเพื่อพาขุนค้อนหนีจากโซนตกชั้น คำตอบนั้นมีชื่อของชายคนหนึ่งที่แฟนบอลพรีเมียร์ลีกคุ้นเคยดี Adama Traore สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallTrue ศูนย์รวมข่าวสารฟุตบอลเด็ดๆที่แฟนบอลตัวจริงห้ามพลาด ถ้ามองจากภายนอก หลายคนอาจยังคิดว่า West Ham เป็นทีมระดับกลางตาราง ทีมที่มีสนามสวย แฟนบอลเหนียวแน่น และเคยไปเล่นฟุตบอลยุโรปมาแล้ว แต่ความจริงในฤดูกาลนี้มันต่างออกไปโดยสิ้นเชิง West Ham กำลังจมอยู่ในโซนตกชั้น และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่แค่ตำแหน่งในตาราง แต่คือทิศทางของทีม ฟอร์มการเล่นขาดความแน่นอน เกมรับมีช่องโหว่ เกมรุกขาดไอเดีย และหลายครั้ง ทีมดูเหมือนไม่รู้ว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้อย่างไร นักเตะเริ่มขาดความมั่นใจ แฟนบอลเริ่มตั้งคำถาม และแรงกดดันก็ทับถมมากขึ้นทุกสัปดาห์ ที่สำคัญ การตกชั้นไม่ได้หมายถึงแค่การเปลี่ยนลีก แต่มันคือหายนะทางการเงิน รายได้จากถ่ายทอดสด สปอนเซอร์ และมูลค่านักเตะ จะลดลงอย่างมีนัยสำคัญสำหรับสโมสรที่มีภาระค่าใช้จ่ายสูงอย่าง West Ham นี่คือความเสี่ยงที่ไม่อาจยอมรับได้ และนั่นคือจุดที่บอร์ดบริหารรู้ว่าต้องเปลี่ยนแปลงทันที เมื่อ Nuno Espirito Santo เข้ามารับงาน เขาไม่ได้เข้ามาพร้อมคำสัญญาสวยหรู หรือโครงการระยะยาว เขาเข้ามาพร้อมความจริงข้อเดียว เวลาไม่รอใคร นูโน่รู้ดีว่าเขาไม่สามารถรอให้ทีมค่อยๆพัฒนาได้ เพราะทุกแต้มในตอนนี้มีค่าเท่ากับชีวิตของสโมสร และตลาดนักเตะเดือนมกราคมคือเครื่องมือเดียวที่เขามีอยู่ในมือ ไม่ใช่ตลาดสำหรับการสร้างทีมใหม่ แต่เป็นตลาดสำหรับการเอาตัวรอด โปรแกรมหลังช่วงปีใหม่อาจดูไม่หนักเท่าช่วงต้นฤดูกาล แต่ถ้าขุมกำลังยังเหมือนเดิม ผลลัพธ์ก็อาจไม่ต่างกัน นูโน่จึงสื่อสารกับบอร์ดอย่างตรงไปตรงมา ทีมต้องการนักเตะที่ลงสนามได้ทันที เข้าใจพรีเมียร์ลีก และไม่ต้องใช้เวลาปรับตัว เขาไม่ต้องการดาวรุ่งราคาแพง และไม่ต้องการความเสี่ยงที่ไม่จำเป็น ทุกการเสริมทัพในเดือนมกราคมต้องตอบโจทย์เดียว ช่วยทีมให้รอดทันที และในหัวของเขามีชื่อนักเตะคนหนึ่งที่เขาเชื่อมั่นเป็นพิเศษ สำหรับนูโน่ชื่อของ Adama Traore ไม่ได้เป็นแค่ข่าวลือในตลาดนักเตะ แต่มันคือชื่อของนักเตะที่เขารู้จักดีที่สุด ย้อนกลับไปสมัยที่ทั้งคู่ทำงานร่วมกันที่วูฟแฮมตัน อาดาม่าคืออาวุธลับที่สร้างปัญหาให้แนวรับทั่วลีก ความเร็วที่แทบไม่มีใครตามทัน พละกำลังที่ชนะดวล1ต่อ1ได้แทบทุกครั้ง และความสามารถในการพาบอลฉีกแนวรับ คือสิ่งที่ทำให้วูฟส์ในยุคนั้นเป็นทีมที่เล่นด้วยยากมาก แม้ตัวเลขประตูและแอสซิสต์อาจไม่หวือหวา แต่ผลกระทบต่อเกมนั้นชัดเจน แนวรับคู่แข่งต้องถอย ต้องซ้อน และเปิดพื้นที่ให้เพื่อนร่วมทีม และนี่คือสิ่งที่ West Ham ขาดหายไปในตอนนี้ ทีมไม่มีปีกที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ด้วยตัวเอง เกมริมเส้นถูกปิดตายง่ายเกินไป และการขึ้นเกมกลายเป็นเรื่องคาดเดาได้ นูโน่เชื่อว่าอาดาม่าในระบบที่เหมาะสม และในสถานการณ์ที่เขาต้องการพิสูจน์ตัวเองอีกครั้ง สามารถกลับมาเป็นนักเตะที่อันตรายได้สำหรับเขานี่ไม่ใช่การเสี่ยง แต่มันคือการดึงอาวุธที่เคยใช้ได้ผล กลับมาใช้อีกครั้งในช่วงเวลาที่ทีมต้องการมากที่สุด ในขณะที่ชื่อของ Adama Traore ถูกพูดถึงมากขึ้นในตลาดนักเตะเดือนมกราคม สถานการณ์ของเขากับฟูแล่มกลับไม่สดใสอย่างที่หลายคนคาดหวัง ช่วงต้นฤดูกาลอาดาม่าเคยได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง และถูกมองว่าเป็นอาวุธสำคัญในเกมสวนกลับของทีม แต่เมื่อเวลาผ่านไป บทบาทของเขากลับลดลงเรื่อยๆ จากตัวจริงกลายเป็นตัวสำรอง และในบางเกมแทบไม่มีส่วนร่วมเลย นี่ไม่ใช่เพราะคุณภาพของเขาหายไป แต่เป็นเพราะทิศทางทีมและระบบการเล่นที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อดึงจุดเด่นของเขาออกมา อาดาม่าเป็นนักเตะที่ต้องการพื้นที่ ต้องการความอิสระ และต้องการระบบที่กล้าให้เขาดวลตัวต่อตัว เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่มี ฟอร์มของเขาก็ถูกจำกัดโดยอัตโนมัติ ในมุมของนักเตะ การนั่งสำรองต่อไปไม่ได้ช่วยอะไรกับเส้นทางอาชีพ โดยเฉพาะในช่วงวัยที่เขายังต้องการพิสูจน์ตัวเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่หลายฝ่ายเชื่อว่าอาดาม่าเปิดใจสำหรับการย้ายทีม และมองหาสโมสรที่ให้บทบาทชัดเจนกว่านี้ แม้ West Ham จะต้องการเสริมทัพอย่างเร่งด่วน แต่ความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้คือ สโมสรมีข้อจำกัดทางการเงินอย่างชัดเจน West Ham ไม่สามารถทุ่มเงินก้อนใหญ่เหมือนสโมสรระดับท็อป ทุกการเซ็นสัญญาต้องผ่านการคำนวณอย่างรอบคอบ นโยบายของสโมสรในตลาดเดือนมกราคมจึงชัดเจน ต้องขายนักเตะออกก่อนถึงจะซื้อเพิ่มได้ ชื่อของนักเตะหลายคนเริ่มถูกพูดถึงในฐานะผู้เล่นที่อาจถูกปล่อยตัว นิคลาส ฟิลครุกคือหนึ่งในนั้น ผลงานยังไม่เป็นไปตามความคาดหวัง และค่าเหนื่อยถือว่าไม่ต่ำ เช่นเดียวกับเจมส์ วอร์ดพราวส์ที่แม้จะมีประสบการณ์สูง แต่ไม่ตอบโจทย์แท็กติกของนูโน่อย่างเต็มที่ การปล่อยนักเตะเหล่านี้ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีคุณภาพ แต่เป็นเรื่องของการจัดสรรทรัพยากรเพื่อความอยู่รอดของทีม และเมื่อมองในบริบทนี้ Adama Traore จึงเป็นดีลที่พอดีตัว ทั้งค่าตัว ค่าเหนื่อย และความพร้อมใช้งานทันที ถ้ามองลึกไปกว่านั้น ปัญหาใหญ่ที่สุดของ West Ham ยังคงเป็นเรื่องเดิม ทีมยิงประตูได้น้อยเกินไป หลายเกม West Ham ครองบอลได้ แต่ไม่สามารถเปลี่ยนโอกาสเป็นสกอร์ กองหน้าขาดความเฉียบคม และเกมรุกโดยรวมไม่มีความหลากหลาย นี่คือเหตุผลที่ชื่อของจอร์จ ซาร์เจนต์ถูกพูดถึงอย่างจริงจัง เขาเป็นกองหน้าที่เข้าใจฟุตบอลอังกฤษ ขยัน และเหมาะกับทีมที่ต้องสู้ทุกนาทีเพื่อคะแนน แต่ปัญหาคือค่าตัว ตัวเลขที่อาจทะลุ 20 ล้านปอนด์ เป็นความเสี่ยงที่ West Ham ต้องคิดหนัก หากทุ่มเงินทั้งหมดไปที่กองหน้าเพียงคนเดียว ทีมอาจไม่มีงบเหลือสำหรับตำแหน่งอื่นที่จำเป็นไม่แพ้กัน ในมุมนี้การเสริมปีกอย่างอาดาม่าอาจไม่ใช่คำตอบสุดท้าย แต่เป็นการเพิ่มคุณภาพเกมรุก และสร้างโอกาสให้แนวหน้าได้มากขึ้นทันที เมื่อพิจารณาภาพรวมทั้งหมด กลยุทธ์ของ West Ham ในตลาดเดือนมกราคมเริ่มชัดเจนมากขึ้น พวกเขาไม่ได้มองหานักเตะที่ดีที่สุดในตลาด แต่มองหานักเตะที่เหมาะกับสถานการณ์ที่สุด นักเตะต้องมีประสบการณ์ Premier League รับมือกับความกดดันจากการหนีตกชั้นได้ และพร้อมลงสนามทันทีโดยไม่ต้องปรับตัวนาน Adama Traore เข้าข่ายทุกข้อ เขารู้จักลีกนี้ดี เคยเล่นภายใต้ความกดดันมาแล้ว และมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนูโน่ อย่างไรก็ตาม West Ham ไม่ได้อยู่ลำพังในดีลนี้ วูฟแฮมตัน อดีตต้นสังกัดของอาดาม่า ก็กำลังจับตามองสถานการณ์อย่างใกล้ชิด การแข่งขันในตลาดทำให้การตัดสินใจต้องรวดเร็วและเด็ดขาด เพราะถ้าช้าเพียงเล็กน้อย เป้าหมายอาจหลุดมือไปทันที สำหรับ West Ham นี่ไม่ใช่แค่การเซ็นสัญญานักเตะ แต่มันคือการเดิมพันเพื่ออนาคตของสโมสรใน Premier League
คำถามสุดท้ายคือ Adama Traore จะเป็นจิ๊กซอว์ที่พา West Ham รอดพ้นจากหายนะได้หรือไม่ ตลาดเดือนมกราคมกำลังจะเปิด และทุกการตัดสินใจอาจเป็นตัวกำหนดอนาคตของสโมสร คุณคิดว่าอาดาม่าเหมาะกับ West Ham หรือไม่ และนูโน่จะพาทีมรอดได้จริงหรือเปล่า คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ หากคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวฟุตบอลร้อนๆแบบนี้ในครั้งต่อไป เพราะเราคือ BallTrue ที่นี่มีแต่ฟุตบอล แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ